เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งหลายภาคส่วนมีความพยายามจะแก้กฎหมายลดอายุเอาผิดเด็กและเยาวชนให้รับโทษคดีอาญาแต่ทนายเดชาออกมาบอกว่า
อืม ค่ะ
แก้กฎหมายเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะว่าติดอนุสัญญาสหประชาชาติไปฟังคลิปทนายเดชาครับ
อืม
นะแก๊งเด็กนรกทะลุถุงยางอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมาให้เขาอยากให้ผมให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาการแก้กฎหมายเด็ก นะจะเอาเด็กมาลงโทษจะทำได้ไหม นะผมก็บอกนะครับว่าการแก้กฎหมายเด็กในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่นึกอยากจะแก้ก็แก้ นะครับมันทำไม่ได้ เพราะประเทศไทยเป็นสมาชิกอนุสัญญา เด็ก ขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับดังนั้นนะมันไม่สามารถจะแก้อะไรตามใจชอบได้แล้วมันแก้ยากเพราะเราเป็นอนุสัญญาเป็นสมาชิกของอนุสัญญาเด็กทั่วโลกอยู่ขององค์การสหประชาชาติดังนั้นการแก้ไขกฎหมายจึงเป็นเรื่องยาก นะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะครับคือตำรวจฝ่ายปกครอง กระทรวงศึกษาผู้ปกครองร่วมมือกันครับ ห้ามเด็กออกนอกบ้านเนี่ยตอนนี้รัฐบาลเริ่มทำแล้วสำนักนะห้ามเด็กออกจาก เอ่อนอกบ้านหลังสี่ทุ่มสามทุ่ม นะครับเด็กมันก็จะออกไปก่ออาชญากรรมไม่ได้ นะครับนะเนี่ยนะฮะก็ออกประกาศถ้ามันไม่เชื่อก็จับไปแล้วก็ ไปขังไว้สถานพินิจอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุด นะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่านายอำเภอปลัดอำเภอ นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ตำรวจต้องร่วมมือกันครับ อาสาสมัครเนี่ยต้องลาดตระเวน นะครับนะผู้ปกครองก็ต้องให้ความร่วมมือลูกหลานท่าน มีพฤติกรรม ที่จะมีลักษณะ เป็นอันธพาล ค้ายาเสพติดทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองก็จับกุมมาและก็ส่งศาลหรือสถานพินิจ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่คิดว่า น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็พ่อแม่ก็ต้องมีเวลาดูแลบุตรหลานท่าน ไม่ปล่อยให้บุตรหลานท่านกลายเป็นโจรหรืออันธพาล ส่วนการดำเนินคดีกับพ่อแม่วันนี้ก็มีข่าวนะครับ ว่าตำรวจจะเรียกพ่อแม่ของนะแก๊งลูกตำรวจมารับทราบข้อกล่าวหาปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานของท่าน นะตามกฎหมายเขาเรียกว่าพรบคุ้มครองเด็กมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนโทษเบามาก นะฮะ ก็จะเรียกพ่อแม่มาแจ้งข้อกล่าวหามีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับปล่อยปละละเลยไม่ดูแลเด็กและเยาวชน นะส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กกระทำความผิด โทษมันจำคุกไม่เกินสามเดือน ก็ส่วนใหญ่ก็รอการลงโทษจากพ่อแม่ก็จะเสียประวัติโดนศาลพิพากษาจำคุกพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า ทำไปทำมาพ่อแม่ก็ต้องติดคุกติดตารางไปด้วย ส่วนตัวผมก็เข้าใจพ่อแม่ทุกคนนะไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองเป็นโจร แต่ตัวเองก็ควรจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมคือต้องมีหน้าที่ดูแล คือถ้าไม่ดูแลเลยเนี่ยบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ประเด็นเรื่องเสนอแก้กฎหมายเยาวชนทนายเดชาบอกว่า น่าจะติดปัญหาเรื่องอนุสัญญาสหประชาชาติที่ประเทศไทยลงนามไว้เมื่อปี สองห้าสามห้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหน่อยนะครับว่าอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมีหลักการสำคัญอะไรบ้างนะใบบัว
อืม ค่ะ มีหลักการนะคะ ก็คือการไม่เลือกปฏิบัติค่ะ แล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กค่ะ มีเนื้อหาอยู่ สี่ ด้านนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สิทธิ์ในการอยู่รอด สอง สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง สาม สิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนา สี่ สิทธิ์ในการมีส่วนร่วมค่ะ และปัจจุบันนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเนี่ย เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่ได้รับการรับรองมากที่สุดในโลกนะคะ โดยเกือบทุกประเทศเนี่ยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศนะคะ ได้เข้าเป็นภาคีแล้วค่ะ ยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่ได้เข้าเป็นภาคีค่ะ แต่ส่วนประเทศไทยได้ลงนามเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
อืมจริงๆ มันก็น่าจะแก้ได้นะ
ค่ะ
นะมันมันอยู่ที่การปรับ ถ้อยคำหาช่องมากกว่ามันไม่ใช่ว่าจะปิดประตูได้เลยนะครับ
อืม ใช
ตอนนี้ผ่ บตรขอเวลานะครับ น่าจะสิ้นเดือนจะเสนอรายงานให้นายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องการแก้กฎหมายเยาวชนนะครับเอาผิด
อืม ค่ะ อืม
เยาวชนให้รับโทษทางอาญาเดี๋ยวเราตามต่อไปแล้วกันว่าบทสรุปจะแก้ได้
ค่ะ หรือไม่ได้
หรือไม่ได้อย่างไรนะใบบัว
อืม
ครับ
ค่ะ